อ่า conversation กับเพื่อนๆได้ทุกอย่างนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูของเรา วันนี้เรามารู้จักคำอะไรลูกสรรพนาม ภาษาอังกฤษเรียกว่า Good pronoun again เอ๊ะ pronoun what does it mean pronoun ก็คือสรรพนามอ่ะ about this talk together about pronoun เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง pronoun มันหมายถึงอะไรลูก เป็นคำอย่างไรล่ะ ทราบค่ะสรรพนามและสรรพนามมันคืออะไรล่ะอะเป็นคำอย่างไรอะลูกไหนบอกคุณครูสิทำไมถึงเรียกสรรพนาม You study Thai language ใช้แทนแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของ เช่นอ่าเราแทนตัวของคุณครูเอง หรือตัวนักเรียนเองแทนว่า I คนที่เราพูดด้วยคำว่า you คนที่เรากล่าวถึงที่เป็นผู้ชาย กล่าวถึงที่เป็นผู้หญิงอ่ะกล่าวถึงสัตว์หรือสิ่งของ กล่าวถึงพวกเรา เขาทั้งหลาย they เราเรียกว่าคำสรรพนาม หรือคำ pronoun แต่ pronoun สรรพนามมีสองรูปแบบ อยู่ในเป็นตำแหน่งรูปประธานกับรูปกรรมอ่ะเรามาดู เก่งมาก very good อยู่ในเรื่องในรูปประธาน รูปประธานภาษาอังกฤษเรียกว่า subject again subject good subject คือประธาน ประธานคืออะไรลูก อ่า เช่น I teach English อะไรเป็นประธาน I I นะคะ อันนี้ฉันประธาน You learn English อะไร You เป็นประธาน นี่คือ subject โอเค อ่า ต่อไปในรูปกรรมคือ object อ่า ทีนี้ ครูตีเขา ฉันตีเขา เขาเป็นอะไรลูก object ถูกคุณครูตีใช่ไหมคะ ใช่เปล่า อ่า เพราะฉะนั้นเขานี่เป็นรูปกรรมถูกกระทำใช่ไหมคะ อ่า ฉันกินข้าว I eat rice rice ถูกฉันกิน เพราะ rice อยู่ในรูปของ object เข้าใจ subject or object you understand yes or no yes okay เข้าใจนะเจ้าคะอ่ะ example example I อืม me คือฉัน เพราะ me คืออะไรลูก object ใช่ไหมคะ I subject me object you understand? เข้าใจไหมตรงนี้เข้าใจนะคะ ต่อไป next you you แล้วก็ลูกเหมือนกัน you บุคคลที่เราพูดด้วย เราใช้รูปแบบเดียวกัน แต่แต่อะไรลูก แต่ความหมายต่างกันนะลูก คำแรกกับคำที่สองความหมายต่างกัน คำแรกนั้นทำหน้าที่เป็น subject คำที่สองทำหน้าที่เป็น object เพราะนั้นดูรูปประโยคด้วยนะคะ โอเค next he he คืออะไร subject ใช่ไหมคะ he คือ subject แต่ถ้าอยู่ในรูปของ object คือ him หมายถึงเขา อ่า เช่น ฉันตีเขา I hit him วันนี้คุณครูบอกชัยพัฒน์ว่าคุณครูตี ตีใครลูก
สอนศิลป์
เออ วันนี้สอนศิลป์โดนคุณครูตี อ่า I hit สอนศิลป์แต่คุณครูบอกกับ
ชัยพัฒน์
ชัยพัฒน์เพราะนั้นใครแทนสอนศิลป์
ฮิม
him หรือ he คะ
ฮิม
him him นะคะ คนที่เราพูดถึง เราที่เรากล่าวถึงนะคะ him นะคะ I me you you he him you understand? Yes, okay. If you don't understand, you can raise your hand. ถ้าไม่เข้าใจสามารถทำไมลูก ยกมือถามคุณครูได้นะคะ โอเค next อืม อยู่ในรูปอะไรบ้าง อ่ะ ต่อไป she she เป็น subject นะคะ ส่วน her her ทำหน้าที่เป็น object เป็นกรรมของประโยคได้สังเกต เอ๊ะ her ตัวนี้ก็เป็น object อะไรคะ possessive pronoun การแสดงความเป็นเจ้าของด้วยใช่ไหมคะ มันมีรูปซ้ำกันนะลูก ใช่ไหมคะ her ตัวนี้เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ในรูปของ possessive pronoun ด้วย ซึ่งเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ และตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคด้วย แต่เรามาดูว่า เอ๊ะ ลักษณะตัวนี้หน้าที่ไม่เหมือนกัน ต้องดูข้อแตกต่างนะลูก เช่น This is her book นี่คือหนังสือของเขา ใช่ไหมคะ นี่คือหนังสือของเขา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นของเขาตัวนี้ก็เป็น her เป็น possessive pronoun ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นกรรม ใช่ไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นต้องเรียนดูให้ดูดูให้ถูกต้องว่าทำหน้าที่อะไร ต่อไป next it อ่ะ it ตัวนี้แทนอะไรลูก ความหมายคือมันอาจจะแทนสัตว์หรือสิ่งของที่มีหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น object ก็คือ it ฉันเล่นกับมัน ฉันเล่นกับมัน I play with it I play to it ฉันเล่นกับมันนั่นเองนะคะ ต่อไป we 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 นี่คืออะไรอะลูก อ่า we นี่คือเรา เรานี่หมายถึงตัวฉันด้วยใช่ไหมตัวตัวของเราตัวฉันกับคนอื่น หมายถึงเราใช่ไหมคะ จะตัวคนเดียวได้ไหมเรานี่คนเดียวไหมลูก ได้ไหมลูก ไม่ใช่นะคะ พวกเรานี่หลายคนนะ ถ้านักเรียนแทนตัวนักเรียนเองนักเรียนเรียกว่าฉัน I แต่เราแทนในตัวฉันกับตัวเพื่อน เราเป็นเรา เราเรียกว่า we คือเราพวกเรานั่นเอง พวกเรามาคราวนี้พวกเรานั่งเรียนหนังสือกำลังเรียนภาษาอังกฤษ we study English we speak English ตัวนักเรียนด้วยรวมกับเพื่อนๆนักเรียน หมายถึงพวกเรานะถ้าทำหน้าที่เป็นกรรมเราเรียกว่า us us เราออกเสียง us again us us ถ้า use ต้อง use นะลูก อ่ะอีกครั้งหนึ่ง us อ่า us คือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ๊ะคำเหล่านี้คืออะไร ใช้อย่างไร อ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งคำยังไม่หมดนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดคำนะคะคำ pronoun อ่ะมาอีกหนึ่งคำ They they เขาทั้งหลายใช่ไหมคะ เขาทั้งหลายวันแทน them ทำหน้าที่เป็นกรรมคือ them ใช้ถูกต้องอ่ะ everybody uh, if subject is we what is sub object you answer the question if subject is we what is object us good uh, if subject is he what is object him if subject is she what is her if subject is I good if subject is you very good เก่งมากเลยอ่ะทีนี้มีข้อสังเกต เมื่อสักครู่นี้นักเรียนอาจจะงงคำนี้ notice อันนี้คือสังเกตข้อสังเกต สังเกตว่าอะไรลูก we แทน you and I มีตัวเรารวมอยู่ด้วย ตัวฉันรวมอยู่ด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็หรือ he and I ก็ยังมีตัวเขาอยู่ด้วย หรือ she and I หรืออาจจะเป็นชื่อคนประสิทธิ์ การดาอาปุณรินชัยพัฒน์ and I คือมีตัว I อยู่ด้วย นั่นแหละคือทำหน้าที่เป็นทำเป็นตัวแทนคือ we คำ pronoun ทำหน้าที่เป็น subject และ us อะไรลูก us ก็แทน you and me เห็นไหมก็มีกรรมคำว่า me หรือ him and me หรือ her and me หรือการดา and me อาจจะเป็นอรยา and me สอนศิลป์ and me นะเหล่านี้มีตัวฉันอยู่ด้วยทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะเราใช้ us แทนให้รู้ว่า us ตัวนี้ใช้แทนอะไร พอเข้าใจไหมคะไหนใครไม่เข้าใจบ้างเอ๊ะตัวนี้ทำไมถึงใช้ we อะคะทำไมถึงใช้ us วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนแทนรูปประโยค object วันนี้เรามาแทน object กันแล้วมาดูแบบหัดกันนะคะอ่ะดูแบบหัด นักเรียนปลายทาง The student in the other classroom you may be write on your notebook and at วังไกลกังวล School you write on your book exercise book นะคะเรามี exercise book อยู่แต่นักเรียนปลายทางสามารถเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยนะคะอ่ะโอเค Look at this now exercise วันนี้คุณครูมีตัวอย่าง rewrite มาดูคำว่า rewrite rewrite หมายถึงแก้ไขใหม่คำว่า rewrite หมายถึงแก้ไขใหม่ Rewrite these sentences using pronoun in place of noun in italics หมายความว่าให้นักเรียนแก้ไขใหม่ กับคำอะไรลูก pronoun ที่คุณครูหาให้ให้ถูกต้องนะแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ คุณครูมี pronoun ให้อยู่ มีคำอะไรลูก มีคำนามให้อยู่ เอาคำ pronoun มาแทนแทนที่ให้ถูกต้องอ่ะมาดู example ตัวอย่างอ่ะมาดูนะตะกี้ intro หมายถึงตัว A นะลูก ประโยคนั้นหมายถึงตัว A นะคะอ่ะมาดู ทุกคนพร้อมกัน I see Mister Udom at the shop เห็นไหมคะตัว N ที่เป็นสีเหลือง yellow and N นะคะนะตัวนี้นะ เป็นสีเหลืองตัวนี้คือ Mister อุดม Mister นำหน้าแสดงผู้หญิงหรือผู้ชาย man or woman man or woman man man เป็นผู้ชายนะคะ I see Mister Udom at the shop ไหนลองเช่นนี่คุณครูฟังสิ change the sentence Very good. Again. I Good. I see him at the shop. อ่าความหมายก็คือเห็นไหมคะ จากมิสเตอร์อุดมครูเอา object pronoun มาแทนคือเอาคำมาแทนคะคำว่า him ความหมายคืออะไร Meaning of this sentence ฉันเห็นเขาที่ที่ร้านที่ร้านค้า ฉันเห็นเขาที่ร้านค้า เห็นไหมคะ มิสเตอร์อุดม คุณครูใช้ him แทน งงไหมคะ ตรงนี้งงไหมทำหน้าที่เป็น object pronoun นะคะ อ่ะ มาดู the first ข้อที่หนึ่งอ่ะ Everybody, let's read. We know the woman very well. We know the woman very well. อ่ะเช่น rewrite เขียนเปลี่ยนใหม่เลย พวกเรารู้จักผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างดีอ่ารู้จักเป็นอย่างดีเลยอ่า The student in the other classroom rewrite the noun to pronoun, object pronoun. คำที่คุณครูขีดเส้นใต้ คือคำว่า the woman คำที่มีสีเหลืองคำว่า the woman ลองซิเปลี่ยนเป็น object pronoun อ่ะโอเค have you finished? Yes. อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาทำไมพร้อมกันเลย มาเฉลยพร้อมกันเลยอ่ะพร้อมกันว่าไงคะ We good. We know her very well. อ่าถูกต้องใช่ไหมคะมันนักเรียนเป็นแล้ว We know her very well. Her ตัวนี้แทน the woman ไหนใครไม่ได้ นี่ตัวอย่างนะคะ อ่ะ ต่อไป Next. You love the boy very much. ท่านรักผู้ชายเด็กผู้ชายมาก You love the boy very much. The boy คนเดียวนะคะ คุณครูไม่เป็นไม่มีการเติม s ดูซิ the boy เอาอะไรแทน You love the boy very much.
อ่ะ ว่าไงคะได้ไหมคะเป็นอะไรลูกเป็นอะไร เป็น the boy อะไรแทนคะ him อ่ะพร้อมกัน You love him very much. Very good. You love him very much. ในใครยังไม่ถูกต้องถูกต้องนะอ่ะให้ถูกต้อง นะ You love him very much. ห้ามให้นักเรียนเขียนขณะที่คุณครูเฉลยนะลูกให้เขียนก่อนเฉลย อ่าเขียนก่อนเฉลยจะไม่มีการลบ นะคะ โอเค and next อ่า I am talking to the girls ดูนะคะ I am talking to the girls. ฉันกำลังคุยกับ กับผู้หญิงเหล่านี้กับเด็กผู้หญิงหลายๆคน กำลังพูดถึงเด็กผู้หญิงหลายๆคน นะ I am talking to the girls. ฉันกำลังพูดถึงเด็กผู้หญิงหลายๆคน อ่ะเอาอะไรแทน มาดูนะคะ หลายๆคนเอาอะไรแทน มากกว่าหนึ่งแล้วใช่ไหมลูกอ่ะเพราะฉะนั้นใช้อะไรคะโอเค อะไรนะคะ อ่ะเพื่อนบอกใช้ them ถูกต้องไหมอ่าอ่า them อ่ะพร้อมกันค่ะพร้อมกัน I am talking to them. Good. I am ก็ อ่าเก่งมาก I am talking to them. โอเค next. They see Manit and me at the bus stop. พวกพวกเขาเนี่ยเห็นมานิดและฉันที่ ที่อะไรลูกที่จอดที่อะไรคะที่ท่ารถ นะ bus stop ที่จอดรถโดยสารประจำทาง เอาอะไรแทนมานิด and me อ่าอะไรคะ อ่าทราบได้ยัง อ่าอะไรคะแทนอะไรคะ Us good อ่ะพร้อมกัน They see us at the bus stop. They see us at the bus stop. อ่าถูกต้องใช่ไหมคะเก่งมากเลยอ่ะต่อไป next ได้แล้ว อ่ะพร้อมกันค่ะ He likes this car very much. เขาชอบรถยนต์คันนี้มาก เขาชอบรถยนต์คันนี้มาก He likes this car very much.
อ้าว เพราะฉะนั้น object pronoun คืออะไรลูก It. Good. อ่ะพร้อมกันค่ะ He likes it very much. Good. He likes it very much. เฮ้แสดงว่าทำถูกต้อง อ่า ถูกต้องเก่งมาก Very good. Okay, next. She is listening to you and me. อ้าว Find object pronoun. หล่อนกำลังฟัง คุณและฉัน คุณและฉันนี้ก็คือใคร อ่า ลองสิ มีฉันอยู่ด้วย ทำหน้าที่เป็น object pronoun นะคะ ก็คือ อ่ะอ๋อ us. Good. อ่ะ พร้อมกัน She is listening to us. Good. ไหนวันนี้น่ารักเลยห้องนี้นะคะ The student in other classroom, I hope that you can write, you can do it. สามารถทำมันได้นะลูก นักเรียนปลายทางด้วย โอเค next. อืม Mister Brown is talking to her and me. Mister Brown กำลังพูดกับใครลูก อ่า her and me. อ่า เธอกับฉัน เธอและฉัน อะไรแทนลูก Us. Good. อ่ะ พร้อมกัน Mister Brown is talking to us. Good. Yay. อ่ะ โอเค next. We are learning English at school. อ่ะ พร้อมกัน อะไรแทน English English อ้าว พวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนขนาดเนี้ย It good ก็เป็นอะไรคะ We are learning it at school. Good. We are learning it at school. Hey เก่งมาก อ่ะ ต่อไป next.
อ่ะพร้อมกัน She wants to eat ice cream. หล่อนต้องการที่จะทานไอศครีม รับประทานไอศครีมหรือกินไอศครีมนั่นเอง ไอศครีม อะไรคะ วัฒนาว่าอะไรนะลูกทีนี้ It good อ่ะ She wants to eat it good yeah อ่าไหนใครบอกอุ้ยทำไม่ได้ผิดหมดเลยไม่มีนะคะ ถูกหมดนะคะอ่ะ the last สุดท้ายอะไรลูก พร้อมกันเลย The students are studying the new sentences. Sentences ดูนะลูก พวกนักเรียนทั้งหมดเลยกำลังเรียนประโยคใหม่หลาย ๆ ประโยค เห็นไหม sentences มี s ด้วยอยู่ในรูปของ plural. The new sentences. The new sentences. The students are studying the new sentences. นักเรียนทั้งหมดเนี่ยกำลังเรียนประโยคหลาย ๆ ประโยค ประโยคใหม่ด้วย วันนี้คุณครูเรียนประโยคใหม่หลาย ๆ ประโยคอ่ะอะไรแทนลูก อะไรนะคะ อะไรนะคะ them วัฒนาตอบ them สอนศิลป์ตอบ them ในใครตอบ it มีไหม ใครตอบ them คะอ่ะ them หมดเลย เพราะฉะนั้นเรามาดูเฉลยพร้อมกัน พร้อมกันค่ะ The students are studying them. Good. โอเคนะพวกเรากำลังเรียนนักเรียนทั้งหมดกำลังเรียนประโยคเหล่านั้น หลาย ๆ ประโยคเลย them แทน เห็นไหมสิ่งที่เราพูดมาแล้วเราจะมาพูดกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เราใช้คำ pronoun มาช่วยนะคะอ่ะทีนี้คุณครูมาอ่ะ close your book ปิดหนังสือนักเรียน ปิดเลยนะคะ โอเค and open your notebook แล้วก็เปิดหนังสือนักเรียน and let's read เปิดสมุดนะคะ and let's read เรามา let's learn มาเรียนกัน ชวนกันมาเรียนแล้ว